ผมพาไปดูฮะอีกหนึ่งเรื่องนะฮะก็เป็นหนูน้อยเป็นเจนอัลฟาแล้วเนาะคือมีคนไปชื่นชมน้องว่าน้องเก่งจังเลยอะตอนที่แผ่นดินไหวทำไมน้องถึงรู้
อืม ค่ะ
ทำไมถึงรู้แล้วก็ตะโกนบอกคนในบ้านว่าแผ่นดินไหวไปชมภาพครับ
แผ่นดินไหวเหรอ แผ่นดินไหว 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 อาจารย์แผ่นดินไหว
เนี่ยคุณผู้ชมฮะคนแห่ไปชื่นชมกันใหญ่เลยน้องชื่อว่าน้องเฮฮา
ค่ะ
นะฮะคนบอกเฮ้ย ทำไมอ่ะไอ้ผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะหลายๆคนบอกว่ายังสงสัยว่าตัวเองบ้านหมุนส่วนใหญ่นะ 80% ของคนกรุงเทพบ้านหมุนฉันป่วยฉันไม่สบายแต่ทำไมน้องถึงแบบตะโกนได้รู้ว่าแผ่นดินไหว
ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้นะฮะมาโพสต์ลงใน TikTok นะครับคุณแม่เขาก็มาเล่าเขาบอกว่าที่น้องรู้ว่าแผ่นดินไหวเพราะว่าน้องเนี่ยครับเคยไปเรียนเกี่ยวกับ วิชาพวกภัยพิบัติมาก่อน แล้วน้องเนี่ยนะก็ช่างสังเกตตรงไหนคุณผู้ชมน้องสังเกตตรงโคมไฟ
อ๋อ
น้องบอกโคมไฟมันขยับอย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหว
ค่ะ
ถ้าหากว่าแค่หน้ามืดเซเซอันนั้นน่ะไม่สบายแต่น้องมองโคมไฟก่อนเลย
ค่ะ อา
เห็นปุ๊บเฮ้ย มันไหวนี่ก็เลยตะโกนบอกคนในบ้านเลยแผ่นดินไหวเนี่ยให้ทุกคนรู้ตัวแล้วก็รีบหนีกัน
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะคนชมว่าอย่างนี้แหละเด็กมันต้องงี้มันต้องเก่งมันต้องเรียนรู้เพราะว่าผู้ใหญ่อย่างเรายังไม่รู้เลยแต่เด็กต้องรู้ไว้ก่อน
อืม เพราะเขาบอกว่าแต่ละเจเนอเรชันนะคะจะรับรู้ถึงเหตุแผ่นดินไหวได้แตกต่างกัน
ใช่ใช่
Gen เราอะจะรู้สึกเหมือนบ้านหมุน Gen ที่อายุมากกว่าเราจะรู้สึกเหมือนความดันขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ Gen ใหม่ๆอะเขารู้ไงเพราะว่าเขาเรียนรู้เรื่องของภัยพิบัติเอาไว้ตั้งแต่อายุน้อยๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะ
ใช่ ใช่ จริง
เราต้องเรียนรู้เอาไว้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงสังเกตยังไงแก้ปัญหายังไง
คือต้องให้ความรู้ไว้หมดทุกอย่างแหละอะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเกิดขึ้นแบบแผ่นดินไหวนี่ไง
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอย่างก่อนหน้านี้ ในอดีตเราก็มีบทเรียนเรื่องสึนามิ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่แต่ก่อนเราไม่รู้จักคำนี้ด้วยซ้ำว่าสึนามิคืออะไร
เราก็เรียนรู้ ใช่ไหม นะฮะอ่ะมาก็แผ่นดินไหวละเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราเราก็ต้องให้ความรู้
ค่ะ อืม
อย่าปล่อยให้ประชาชนไปหาความรู้เอง
บ่นนะคะพี่กรณ์
เปล่าผมพูดลอยๆทำไม
ไม่ พูดลอยๆอะค่ะ <laughs> เรียกว่าเออบ่นนะอะไร
เหรอผมเหมือนผมคุยกับคุณไงคุณมิ้ว
อาๆ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันลอยๆเผื่อใครจะรับไปแล้วก็ช่วยเราหน่อยช่วยแก้ปัญหาให้เราหน่อย
เราก็เหมือนคุยกันเองอย่างเงี้ย ถ้ารับไปก็ดี